พี่น้องเอ๋ย อย่าสิไล่ลืมถิ่มมูลมั่งแต่ครั้งก่อน อย่าสิลืมฮีตเค้าคนเฒ่าเพิ่นสั่งสอน หอนว่ากายภายหน้าคะนึงหาสิได้จม กายไปไสบ่ม่มสิคืนเข้าเก่าเดิม ให้ช่วยเสริมเติมแต้มแนมหามาคืนคอบ แปลงระบบแบบเบื้องให้เฮืองล้ำอย่าต่ำถอยซะแล้ว สำบายดีพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคนแฟนหมอลำเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พ้อกับช่องคุณย่ากะมาแล้วคือเก่าเนาะ คุณย่ากะมาแล้ว channel ก่อนสิไปฟังเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งอีกคือเก่านั่นล่ะ คุณย่าก็วนเวียนอยู่แต่ละองอิงอุ๋งอิ๋ง ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณย่าแหน่เนาะ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้หน่อยนะจ๊ะ มื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้แสดงอยู่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี <laughs> จำบ่ค่อยได้ จังหวัดอุบลราชธานี มื้อนี้แสดงแล้วแล้วมื้ออื่นเพิ่นสิว่าง วันที่สิบสาม สิบสี่ แต่วันที่สิบสี่คณะว่าง แต่อุ๋งอิ๋งกับพ่อโจบ่ว่าง เพราะว่าอุ๋งอิ๋งจะไปเข้าห้องอัดเพลงน้ำตาอีหลาน้อยอยู่ชุมแพเนาะ อีหลาน้อยต้องถนอมเสียงไว้ แต่มันมีประเด็น คือเพิ่นอยากเต้ยลามื้ออื่นเช้านี่แหม เพิ่นไปอ้อนพ่อเพิ่นว่าให้หลาเต้ยลานำแหน่ พ่อก็บอกว่าบ่ มันสิ มันสิบ่สบาย ถ้าฝนบ่ตกนะให้อีหลาเต้ยได้อยู่ แต่คันฝนตกพ่อย่านอีหลาถูกฝนแล้วอีหลาสิบ่สบาย เพิ่นก็มีความอ้อนพ่อเพิ่น เพิ่นก็บอกว่าหลากินยาลัดไว้อยู่ดอกว่าซั่นว่า เพิ่นอยาก เพิ่นอยากเฮ็ดงาน ความเพิ่น เพิ่นบ่ เพิ่นอยากพ้อแฟนคลับหน้าเวทียามมื้อเช้าคือกัน บ่อยากพลาดโอกาสที่สิให้ความสุขกับ เอฟ ซี เลย เพลงนี้เพลงน้ำตาอีหลาน้อย พ่อโจเพิ่นได้จดปลายปากกา ลงเขียนเพื่อชีวิตอีหลาอุ๋งอิ๋ง เพิ่นได้โพสต์ไว้ในเพจหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นได้โพสต์ไว้จั่งซี้ น้ำตาอีหลาน้อย เป็นเพลงเพื่อชีวิตน้องอุ๋งอิ๋ง จริงๆ พ่อแต่งให้บ่มีมูลค่า เม็ดเงินทางปลายปากกา แต่มันเป็นปฏิกิริยาความรู้สึกจากใจอยากให้ลูกได้ถ่ายทอด ความเป็นพ่อเป็นลูกเพิ่น เพิ่นมีแต่สิ่งดีๆ มอบให้ซึ่งกันและกัน มื้อนี้ก็มีภาพพ่อโจสวมแหวน สลักคำว่ารัตนาภรณ์ซึ่งแฟนคลับเพิ่นได้ส่งมาให้น้องอุ๋งอิ๋งสองวง น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็เอามาให้พ่อเพิ่น ไปเฮาไปเบิ่งเรื่องราวที่น้องอ้อนพ่อเป็นตาฮัก
เจ้าภาพเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ประทับใจเด้เนาะ
ขอบคุณค่ะ
เออ
ว่าเสียงดับบ่มีแล้ว
โอเค
พ่อหยอก
แน่แน่มืออื่นสิมืออื่นสิไปใส่เสียงสิไปเพลงใหม่
มื้อนี้ล่ะเต้ยลาก่อนได้บ่
จ้า เสียงเจ้าของนี่แหล้วเออ
เด้อพ่อเด้อ
สันฝนบ่ตกโอเคแต่ฝนตกนี่บ่ได้แล้วถือฝนถือฝนบ่มีเสียงเลย
ถ้าฝนตกแรงก็บ่ขึ้น แต่ถ้าฝนตกบ่แรงน่าสิขึ้น
นั่นแหล้ว อ่า
อู้ลาพักลามีเวลาพักตั้งหนึ่งมื้อพู้น
ครับครับ หืม
ลามีเวลาพักตั้งหนึ่งมื้อพู้นน่ะนอนกิน นอนกิน นอนอิ่ม แซ่บนัว
สิบสามสิบสี่ห่วยสันติดไข่วัดมานี่ติดไข่มานี่
ลาบ่เป็นไข้ดอกลาอันนี้กินยารัดไว้อยู่
เรียบร้อยเด้ไข่มานี่
พ่อบอก
เทิงเอ็มวีสันมาบ่ผาดเทิงทีมเอ็มวีผาดเทิงทีมห้องอัดอีก
หนูอยู่หนูรักษาตัวอยู่
เออรอรอดู
เด้อพ่อเด้อ
ถ้าไม่มีฝนนะ
โอเคบ่
ถ้ามีฝนเนาะถ้ามีฝนก็คือพัก
ไม่ขึ้น
บ่ขึ้นเดี๋ยวมันถือไอ้ฝนถือฝนฉันไม่ได้ห้องอัดพ่อบ่ได้ว่าเลยมันไปห้องอัดอีกสองมือเอง
แต่ถ้า
อัปป้า อะไรก็พ่อครับครับครับขอบคุณเจ้าภาพทุกๆเจ้าภาพหลายๆเจ้าภาพนะครับที่เพื่อนในความเมตตากับสาวน้อยเป็นแพงครับตอนนี้สองร้อยสี่สิบงานแล้วครับคิวงานที่ว่าจองล่วงหน้าไว้ครับ
นั่นคือท่าอ้อนของเพิ่น เพิ่นอยากขึ้นไปร้องเพลงไปเต้ยลา แต่พ่ออยากให้ถนอมเสียงไว้ ตอนนี้เรามาฟังใต้เพลงของน้ำตาอีหลาน้อยเนาะ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งลีไห้ ลางเทื่อกะนั่งเสียใจ นั่งฮ้องไห้อยู่หลังเวที ฟ้าจังกลั่นแกล้ง เด็กน้อยตาดำส่ำวัยสิบหกปี ขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเว็นจ้า
ก็ผ่านไปเนาะ ฟังเพียงพอไกลไล่นิดๆหน่อยๆ ไปฟังอันเต็มๆไปเบิ่งคลิปอันเต็มๆอยู่ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง สำหรับเพลงน้ำตาอีหลาน้อย เข้าห้องอัดวันที่สิบสี่ ที่อำเภอชุมแพ แล้วก็จะปล่อยวันที่สิบเก้าเลยนะคะ ปล่อยวันที่สิบเก้าเวลาเก้าโมงคือเก่าฤกษ์งามยามดีของบอสโจเพิ่นมันตอนเก้าโมงก็อย่าลืมไปเชียร์ไปให้กำลังใจไปซอยกันดัน ดันคือเก่าล่ะที่เฮาเคยซอยก็เคยซอยคือเก่าช่วยกันดันนะคะ ดันซอยลูกซอยเต้า ถึงแม้นว่าพ่อโจสิบ่ได้หวัง ให้มันเป็นเงินเป็นทอง แต่เฮาก็ซอย เพราะว่าค่าอัดทุกอย่างก็มีค่าใช้จ่ายเนาะเฮาก็ซอยพ่อโจในการช่วยกันดันช่วยกันแชร์เตรียมตัวแชร์เรามีภารกิจต้องทำช่วยกันนะคะซอยอีหลาน้อยซอยพ่อโจ ให้เพิ่นได้อยากกินหลายๆก็สองล้านวิวเนาะภายในหนึ่งวันเด้นี่สองล้านวิวภายในหนึ่งวันได้อยู่ดอก เพราะว่าเป็นเพลงที่มาจากอีหลาน้อยรับรองว่าเพลงนี้ก็สิปังอีกคือเก่าสิดังอีกคือเก่าเพราะว่าเขียนมานี่ซึ่งแค่ฟังหน่อยเดียวนี่ก็น้ำตาสิไหลนำอีหลาน้อยแล้ว ขอให้เฮงๆปังๆ จูงแขนกันปังทั้งพ่อทั้งลูกเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังมาจนจบ ขอบคุณคลิปดีๆ จากช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็เพลงน้ำตาอีหลาน้อยจากเพจพ่อโจนะคะ คลิปนี้คุณย่าก็ขอลาไปก่อน นอนหลับฝันดี พ้อกันในคลิปหน้าสำบายดีสู่คู่สู่คนสวัสดีค่ะ